5 4 3
คุณเพิ่งอยู่ปีหนึ่งเองเนี่ยเอาเวลาไปเรียนพัฒนาตัวเองก่อนดีกว่า จบแล้วอ่ะ ก็ค่อยไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านมันก็ไม่สาย
ถ้ารอผมเรียนจบห้างก็สร้างเสร็จหมดแล้วสิอาจารย์ มัวแต่รอก็หมดไฟเหมือนอาจารย์ดิ
นี่กระทาก็คุณพูดแบบนี้ไงตัวเองถึงได้เดือดร้อนแล้วก็ทำให้ผมเดือดร้อนไปด้วย ลืมแล้วใช่ไหมที่เคยด่าแม่ค้าออนไลน์จนเขาส่งทนายไปเอาเรื่องถึงมหาลัย ผมว่าพวกคุณเนี่ยจะทำหน้าที่อะไรเกินเลยนักศึกษาเลย
ผมไม่ได้ขออะไรมากนะอาจารย์ แค่ให้ อธิบายให้อธิบดีฝ่ายทรัพย์สินได้อ่านเอกสารของผมก่อนก็แค่นั้นแหละ
ก็เอกสารมันหนาขนาดนั้นเขาไม่ว่างอ่านหรอก
แล้วอาจารย์อ่านยัง
<laughs> คุณคิดว่าผมว่างนักหรือไงงานการผมก็ตั้งเยอะตั้งแยะ
เป็นรองอธิบดีฝ่ายกิจกรรมนักศึกษา การอ่านเอกสารของผมมันก็เป็นงานของอาจารย์เหมือนกันนะครับ
อ่าลองเล่ามาคร่าวๆเรื่องมันเป็นยังไง เอาสั้นๆนะ
ชุมชนตอกหลวงเสนาะเป็นชุมชนโบราณที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ทรัพย์สินของมหาลัย เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตที่มีคุณค่ามาก แต่มหาลัยเอาพื้นที่ตรงนี้ไปให้นายทุนเช่าทำศูนย์การค้าที่มีอยู่แล้วไม่รู้กี่แห่งเกลื่อนเมืองเนี่ย มันไม่ให้ประโยชน์ด้านศึกษาหรือทำเพื่อสังคมเลย พวกผมเลยยื่นหนังสือคัดค้านให้ผู้บริหารทบทวนเรื่องนี้
พอพอพอ ที่คุณว่ามาน่ะมันเป็นการกล่าวหาที่ไม่รู้ความจริงเลย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านเศรษฐกิจ รายได้จากการเช่าเนี่ยเราก็เอามาพัฒนามหาลัยแล้วก็พัฒนาด้านอื่นๆของมหาลัยอีก
อาจารย์มองแค่ด้านเศรษฐกิจไม่ได้นะ วิถีกับ วัฒนธรรมโบราณนะมันมีมูลค่าเหมือนกันนะครับ
เอางี้เถียงกันไปมันก็ไม่จบหรอก สัญญาเช่าเขาทำกันเรียบร้อยแล้ว แล้วคนในพื้นที่เขาไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไร ก็มีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นแหละที่ไม่ยอม ผมว่านะคุณอยากให้มันเกิดแรงกระเพื่อมนะ คุณไปรวบรวมคนที่เห็นด้วยกับคุณมาเยอะๆเอาคนที่รับผลกระทบในพื้นที่มา ไม่ใช่เอาเด็กมหาลัยหน้าเดิมๆกลุ่มเดิมๆมาต่อต้านกันแบบนี้